สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้มยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับกลับมาพบกันเป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องล้อตัวนี้กันนะครับพอดี มีเพื่อนผมท่านหนึ่งนะครับเขาส่งมาให้ดูนะครับในไลน์ส่วนตัวนะเมื่อวาน นะครับก็คือว่าราคาน้ำมันโลกตอนนี้มันปรับขึ้นนะครับมันก็ส่งผลต่อผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน นะครับพอดีผมเห็นราคาน้ำมันของแก๊สโซฮอล์ตัวพรีเมียมของเชลอะราคาตกลิตรละประมาณ ห้าสิบจุดเก้าเก้า สตางค์และมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็เลยมีความคิดว่าพี่ๆท่านใดมีมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะออกมาใช้กันดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าใช้รถใหญ่มันกินน้ำมันเยอะ นะครับตอนนี้ถ้าพี่ๆท่านใดใช้แก๊สก็น่าจะดีหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าพลังงานทุกอย่างอาจจะปรับขึ้นยังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่อยากให้เกิด นะครับกับเพื่อนบ้านเราเนาะนะครับยังไงก็กลับมาลุยกันต่อถามว่าผมพูดทำไมนะครับเพราะว่าเราผมก็ร้านเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ ถูกไหมครับทุกอย่างก็คือรถยนต์อ่ะนะครับอะไรต่างๆนานามันกระทบกันหมดนะครับพอน้ำมันแพงขึ้นคนก็ไม่ค่อยใช้รถพอไม่ใช้รถอะไรมันก็ไม่ค่อยเสียถูกไหมครับยางก็ไม่ได้ใช้ยางที่เราจะเปลี่ยนก็หยุดไว้ก่อนถูกไหมครับผมก็ขายล้อขายยางลำบากอีกนะครับยังไงก็ เอาเป็นว่าของพวกนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเข้าที่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันจะเป็นเทศกาลสงกรานต์แล้วยังไงก็อยากให้เหตุการณ์ต่างๆมันยุติลงและกลับมาเหมือนเดิมนะครับแค่นี้เราก็เงินในกระเป๋าก็เหลือน้อยกันแล้ว นะครับตอนนี้ก็เลยเรียกได้ว่ามีล้อเดิมที่ร้านเราตอนนี้ก็เอามาจัดโปรช่วยพี่น้องนะครับช่วยคุณลูกค้า นะครับราคาโดยรวมส่วนใหญ่นะครับล้อในร้านเราตอนนี้ปรับตัวลงตัวลดลง นะครับถือว่าช่วยกันนะครับให้มันผ่านไปนะครับตัวนี้นะครับมาเริ่มกันก่อนเลยนะตัวนี้จะเป็นล้อ New Honda Civic ตัว เอฟ ซี Cat นะครับเป็นตัว เอฟ เค นะครับเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับมันก็คือจะเป็นล้อตัวท็อปของ อาร์ เอส ตัวแรกแล้วมาลงดำเป็น Hatchback นะครับเป็น เอฟ เค Hatchback คืออะไร Hatchback ก็คือรถห้าประตู นะครับมีสี่ประตูซ้ายขวาแล้วก็หนึ่งประตูหลังนะครับเขาเรียก Hatchback นะครับแต่ถ้าก่อนก่อนหน้านี้มันเป็นซีดานก็คือสี่ประตูซ้ายขวาแล้วก็หนึ่งฝาท้าย นะครับตอนนี้มันเป็นแฮชแบ็กแล้วนะครับ เอฟ เค ตอนนี้ถ้าปัจจุบันถ้าท่านเดินเข้าโชว์รูมถือเงินไปเลยล้านนิดๆเนี่ยไปซื้อรถเนี่ยท่านจะเป็นรุ่น เอฟ อี นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังทำตลาดในตอนนี้ นะครับแล้วก็ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดนะครับกำลังถึงเวลาเปลี่ยนยางพอดี นะครับอยากได้ล้อตัวท็อปติดต่อเรามาได้นะครับร้านเรารับประกันล้อแท้ทุกวัน นะครับซื้อวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังแท้อยู่นะครับไม่มีวันไหนไม่แท้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะนะครับตรงนี้ล้อแท้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ดูก่อนนะครับคำว่า Honda Motor นะ อันเนี้ยที่ผมเอาให้ดูเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าโอกาสที่ว่าเวลาท่านมาไปเลือกซื้อล้อท่านจะเห็นแบบนี้มีน้อยถ้าเขาไม่ได้ท่านดูนะครับ ส่วนใหญ่คนเราเวลามาดูล้อปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นข้างหน้าปุ๊บถูกใจใส่เลย โดยที่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดข้างหลัง ว่ามันแท้หรืออะไรนะครับ อันเนี้ยแท้นะนะครับ บอกไว้เลยนะ แล้วก็เป็นขอบ สิบเจ็ด กว้าง เจ็ด นิ้ว offset อยู่ที่ สี่สิบห้า เรื่อง offset ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ แต่รู้ก่อนเลยว่ามันต้องเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ เพราะลายนี้มีขอบ สิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ถึงเป็นล้อแท้นะ ขอบอื่นอาจจะมีแต่มันไม่ใช่แท้นะครับ ถ้าเป็นลายนี้นะ ลายนี้มีแต่ขอบ สิบเจ็ด นิ้วเท่านั้นนะครับอ่ะให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะนะครับสวยๆนะครับ สีเดิมรูปดูก็รู้นะครับ ลื่นนะครับ ไม่สากมือนะครับ ถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปใส่ Civic รุ่นอื่นสวยไหมคำตอบเลยคือใส่ได้และสวยด้วยนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะ มันมีลายที่เป็นตัวรองท็อปจากตรงนี้อันนี้ใส่สวยสวยเหมือนกัน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวท็อปของเขาถูกไหมถ้าเข้าไปใส่รุ่นก่อนเนี่ยราคามันก็เหมือนกับเราจ่ายล้อตัวท็อปเต็มอ่ะแต่เราเอาตัวท็อปของรุ่นใหม่มาใส่รุ่นรุ่นไม่ใช่ตรงรุ่นเรา มันก็อาจจะทางด้านจิตใจอ่ะมันอาจจะไม่ไม่มันได้ไม่เต็มนะนะครับ สู้เอาตัวแค่ตัวรองก็พอได้ สิบเจ็ด นิ้วมันคุ้มค่าเรื่องเงินแล้วนะครับ เอามาใส่กับรถรุ่น เอฟ บี Boy เอฟ บี Dog อันนี้ใส่ผมว่าดีกว่าจ่ายเงินถูกกว่าด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ